ถูกคุณลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ body shaming ค่ะ หรือเป็นการล้อเลียนรูปลักษณ์ของผู้เข้าแข่งขันท่านนี้ สวัสดีค่ะเล่าให้เพื่อนฟังในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงแท็กที่กำลังดังไปทั่วทวิตเตอร์เลยค่ะ ก็คือแท็ก LisaApologizeToLiangSen ค่ะ โดยเรื่องราวนะคะมาจากรายการ Youth with You Season 3 ค่ะ ซึ่งเป็นรายการ Survivor นะคะที่คัดเด็กๆค่ะ เพื่อไปเดบิวต์เป็นศิลปินของประเทศจีนค่ะ จนทำให้รายการ Survivor รายการนี้นะคะ เป็นกระแสดังค่ะ ไปทั้งจีนเกาหลีแล้วก็ทั่วโลกเลยค่ะ โดยมีลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ เป็นหนึ่งใน mentor ด้วยค่ะ และในระหว่างรายการนะคะ มีผู้เข้าแข่งขันท่านหนึ่งค่ะ ที่ได้ถูกคุณลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ body shaming ค่ะ หรือเป็นการล้อเลียนรูปลักษณ์ของผู้เข้าแข่งขันท่านนี้ค่ะ ไม่ว่าจะบอกว่าเขาเนี่ยได้เต้นแล้วเหมือนอิคคิวซังค่ะ หรือว่าหัวของเขาเนี่ยเปล่งประกายมากๆค่ะ โดยคำพูดของคุณลิซ่าแบล็คพิงค์เนี่ยได้ทำให้ผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นนะคะ พากันหัวเราะเยาะไปด้วยค่ะ จนผู้เข้าแข่งขันนะคะ ที่เป็นผู้ที่ถูกกระทำเนี่ยเขาได้ออกมาพูดว่าไม่มีใครที่อยากจะเซ็นสัญญากับคนที่หัวล้านค่ะ ก่อนหน้านี้เขาเนี่ยได้สวมหมวกมาโดยตลอดค่ะ สวมหมวกมาเป็นเวลา 3 ปี แต่วันนี้ค่ะได้มายืนอยู่กับทุกคนอย่างเปิดเผยค่ะ และเขาก็ได้บอกอีกนะคะว่าที่จริงแล้วเนี่ยผมของเขาเนี่ยมีปัญหาค่ะ แต่ว่าพอเขาได้เข้ามาอยู่ในรายการนี้นะคะ เขาก็เครียดค่ะ และจึงทำให้เกิดปัญหาผมร่วงค่ะ แล้วผมที่งอกออกมาใหม่เนี่ยก็กลายเป็นสีขาวทั้งหมดเขาก็เลยต้องโกนมันออกไปทุกครั้งค่ะ เพราะว่าไม่อยากเห็นผมตัวเองเนี่ยเป็นสีขาวค่ะ จากที่เขาได้พูดนะคะทำให้ชาวเน็ตเนี่ยได้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆค่ะ ที่ลิซ่าเนี่ยได้วิจารณ์เขาด้วยค่ะ จึงเป็นเหตุให้เกิด #LisaApologizeToLiangSen ค่ะ โดยในแฮชแท็กนะคะมีการวิพากษ์วิจารณ์แบ่งกันออกเป็นหลายฝ่ายมากๆค่ะ ทั้งคนที่บอกว่าให้ลิซ่านะคะออกมาขอโทษค่ะ เพราะว่าลิซ่าเนี่ยได้ทำผิดจริงๆนะคะ ที่ได้ไปล้อเลียนหรือว่าดูถูกรูปลักษณ์ภายนอกของผู้เข้าแข่งขันท่านนี้ค่ะ แล้วก็ไม่ควรทำเป็นอย่างมากค่ะ และก็ยังมีฝ่ายนะคะที่ได้ออกมาบอกว่าลิซ่าเนี่ยเขาไม่รู้ค่ะ ซึ่งคุณเหลียงเซินเนี่ยควรจะต้องบอกก่อนนะคะ เพื่อที่ลิซ่าเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปพูดถึงเขานั่นเองค่ะ จากความขัดแย้งเนี่ยจึงทำให้แท็ก LisaApologizeToLiangSen นะคะ ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าคุณลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ หรือว่าทางค่าย YG เนี่ยจะออกมา take action กับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เล่าให้เพื่อนฟังค่ะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับใครนะคะ ที่อยากติดตามเรื่องไหนนะคะ หรือว่าอยากจะฟังสรุปดราม่าเรื่องไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ